มาที่ข่าวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับหลังจากที่มีข่าวมีข่าวก่อนหน้านี้นะฮะกับการปิดดีลครั้งสำคัญนะฮะกับมิดฟิลด์ จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับอย่างฟานเดอเบกนะครับล่าสุดนะฮะดีลที่หลายๆคนยังรอคอยกันอยู่นั่นก็คือจอร์แดนซานโชโอกาสจะเป็นไปได้แค่ไหนไม่รู้แต่ว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มขยับเพื่อ จบ เรื่องให้ได้ไม่ว่าจะจบด้วยการเซ็นสัญญาหรือปฏิเสธและจบดีลปิดดีลโดยไม่เกิดการเซ็นสัญญาก็ตามนะครับตอนนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ขยับเรื่องของการ ต่อรองนะฮะกับ ในส่วนของ โบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับอีกครั้งนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะถูกขยับค่าตัวไป สูงมากนะฮะถึงหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์ซึ่ง ทางด้านของโอเลกุน่าโซชาเองก็บอกว่ามันแพงเกินไปในช่วงของเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ทำให้การเจรจาล้มเหลวไปนะครับแต่ว่าอาจจะมีการขยับ มาพูดคุยกับเรื่องนี้มากขึ้นหลังจากที่จบดีลของฟานเดอร์เบกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะอาจจะเป็นดีลของซานโชที่ถูกทบทวนขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าราคาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยจะลดลงมาอีกได้หรือไม่นะครับเพราะว่าในส่วนของซานโชคือตัว เลือกแรกในการเสริมทัพของโอเลกุน่าโซชาในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นถ้าขยับ ดีลนี้น่าจะ น่าจะจบเร็วๆนี้ได้และไม่รู้ว่าจบยังไงแต่ว่ามันน่าจะมีจุดจบแล้วล่ะหลังจากที่คาราคาซังกันมาพอสมควรนะครับเพราะว่าตลาดซื้อขายเองก็ใกล้ปิดตัวแล้ว